สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก๊อกก๊อกนิวก็อยู่บนดาดฟ้านะครับที่บ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก๊อกก๊อกนิวจะพา เอฟ ซี มาชมความสวยงามของดอกพวงชมพูนะครับ ซึ่งก๊อกก๊อกนิวได้ปลูกไว้ประดับไว้ที่บ้านนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่คือดอกดอกพวงชมพูนะครับ ซึ่งมีดอกสวยมากนะครับ สีสวยนะครับ สดใสนะครับ เดี๋ยวมาชมความงามของ ดอกพวงชมพูกันเลยนะครับ นี่ครับคือดอกพวงชมพูนะครับ ซึ่งก๊อกก๊อกนิวก็ได้ปลูก ไว้ ประดับที่บ้านนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกสวยงามเลยนะครับ ดอกพวงชมพูนี้ก็จะเป็นไม้เลื้อยนะครับ ซึ่งเราปลูกไว้อ่าเพื่อว่าจะใช้ให้เป็นร่มเงาแล้วก็สวยงามด้วยนะครับที่บ้านนะครับ ก็จะมีดอก ที่เป็นไม้เลื้อยเนี่ยก็จะมีดอกสีที่ ก๊อกก๊อกนิวได้ปลูกไว้ก็คือพวงแสดนะครับ พวงแสดนี่จะบานแค่ปีละครั้งนะครับ ส่วนพวงชมพูนี่จะบานตลอดอ่า ทั้งปีเลยนะครับ นี่แหละครับคือความสวยงามนะครับของดอกพวงชมพูนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ก๊อกนิวปลูกไว้นะครับ คลุมหลังคาโรงรถนะครับนี่นะครับ อันนี้คือบนหลังคาโรงรถนะครับ ซึ่งก็มีพวงชมพูนะครับ ซึ่งมีสีสวยสดใสสีชมพูสวยๆนะครับ ตัดกับต้นไม้สีเขียว ซึ่งที่บ้านของก๊อกก๊อกนิวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะมีต้นไม้ที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เยอะมากนะครับ ฉะนั้นเวลาเราปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้เนี่ยเราก็อ่าเพื่อความเป็นสีสันของบ้านนะครับ เราก็นำดอกไม้ที่สีสดๆนะครับ มาปลูกแซมนะครับ นั่นก็คือที่ก๊อกก๊อกนิวเลือกก็คือดอกพวงชมพูนะครับ ซึ่งเป็นสีชมพูสวยเนี่ย ดอกบานทั้งปีเลยนะครับ แล้วก็มีดอกพวงแสดนะครับ พวงแสดนี้จะบานปีละครั้งนะครับ จะบานช่วงฤดูฤดูหนาวนะครับ ก็คือเดือนมกรากุมภานะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ พวงชมพูสวยๆครับ นี่ครับเราจะปลูกไว้ตั้งแต่ด้านล่างนะครับปลูกไว้ไว้ลงดินเลยนะครับแล้วเราก็อ่า เอาเครือหรือว่าเอาเถาอะนะครับเลื้อยขึ้นมาบนหลังคาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ มาบนหลังคาโรงรถเนี่ยนะครับนี่ นี่ครับ แล้วก็จัดให้มันเลื้อยขึ้นไปบนนู้นนะครับหลังคาอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมครับซึ่งเป็นหลังคาที่คลุมด้วยพวงแสดแล้วก็พวงชมพูนะครับช่วงนี้จะมีแต่พวงชมพูสวยๆให้ได้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความงามของ พวงชมพูนะครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ซึ่งพ่อพงเองก็ชอบนะครับเพราะว่าสีมันก็จะตัดกับใบไม้เขียวๆนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวจะพาชมด้านบนนะครับที่คลุมด้วยพวงชมพูนะครับนะเห็นไหมครับที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยว อ่าก๊อกก๊อกนิวก็จะพาชมนะครับ อันนี้คือหลังคาบนดาดฟ้านะครับเราก็เอาพวงแสดนะครับขึ้นมาคลุมนะครับกับพวงชมพูนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีแต่พวงชมพูนะครับที่บานเป็นสีชมพูนะครับสวยอยู่บนหลังคาเนี่ยนะครับส่วนพวงแสดนี่ก็จะบานในช่วงฤดูหนาวนะครับคือเดือนมกรากับ กุมภานะครับเห็นไหมครับตอนนี้พวงชมพูกำลังบานสวยเลยนะครับที่หลังคาบนดาดฟ้านะครับซึ่ง ที่บ้านของก๊อกก๊อกนิวเนี่ยก็ใช้ อ่าพวงแสดกับ พวงชมพูเนี่ยแหละครับคลุมหลังคาเพื่อว่าให้หลังคาบนดาดฟ้าเนี่ยนะครับมีความร่มเย็นนะครับเห็นไหมครับเป็นสถานที่นั่งพักผ่อนที่บ้านของเรานะครับแล้วก็เป็นที่ออกกำลังกายนะครับที่บ้านของเรานะครับจะทำให้อ่า อ่าพื้นปูนนะครับเราไม่ร้อนมากนะครับ เห็นไหมครับสวยงามมากนะครับตอนนี้นะครับสีชมพูบานเลยนะครับถ้าเรามองมาจากถนนนะครับก็จะเห็นดอกสีชมพูคลุมหลังคาเต็มไปหมดเลยนะครับเพิ่มสีสันให้กับบ้านนะครับอันนี้อยู่ บนหลังคาบนดาดฟ้านะครับนี่เห็นไหมครับ ครับ ส่วนด้านล่างนี่ครับ นี่ครับด้านล่างนะครับเราก็ อ่า ปลูกคลุมขึ้นมานะครับจากหลังคาโรงรถนะครับเห็นไหมครับนะครับ อันนี้คือด้านล่างนะครับเราก็ ต้นนะครับจะอยู่ที่พื้นดินนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็อ่าจัดเถานะครับจัดเถา ของ ดอกพวงชมพูแล้วก็ดอกพวงแสดเนี่ยนะครับขึ้นมานะครับให้มันเลื้อยขึ้นมาบนหลังคาเนี่ยนะครับ นี่ครับเพื่อคลุมเพื่อร่มเงา นะครับ นี่แหละครับก็คือ ดอก พวงชมพูสวยๆนะครับที่บ้านของก๊อกก๊อกนิวในตอนนี้ครับ